แม่พาทำพลาดเลยรากขาดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่พาจะพามาขุดหน่ออากาเว่กันค่ะ หลังจากที่แม่พาขุดไปแล้วสามเดือนนะคะโหหน่อขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่ มางัดกันเลยค่ะ ง่ายนิดเดียวจ้าหู หน่อขึ้นเต็มไปหมดเลยทุกคน อากาเว่เป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ง่ายมากนะคะ น้องก็จะแตกหน่อออกมาห่างจากต้นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถถอนไปปลูกขยายพันธุ์ต่อได้เลยนะคะ อืม โอ้ ไม่พาทำพลาดเลยรากขาดเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถเอาไปปลูกต่อได้ค่ะทุกคน ขุดได้เต็มถาดเลย ไปปลูกกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะแม่พาก็จะขุดหลุมนะคะ ลึกประมาณสิบเซนนะคะ อ่า ขุดกันเลยจ้า ขุดเสร็จแล้วมาปลูกกันเลยค่ะ หลุมลึกขนาดสิบเซนนะคะ เราก็วางต้นอากาเว่ลงไปเลย กวาดดินลงไปเลยนะคะ นี่รอบๆ